อาจารย์ประจักษ์ชัยนะฮะผู้บริหารค่ายไหทองคำนะคะเออเพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้น่าคิดได้ผู้เจ้าขาแต่ว่าบางเทื่อก็เป็นเหตุผลดีเนาะฮะระมัดระวัดระมัดระแวงไว้ก็ดีคือกันผู้เจ้าขาปัญหาคอยสิบ่ตามมาแม่นบ่คะเนาะอ่ะมีใจความดังงี้มุเจ้าขามิติใหม่ไหทองคำปีนี้งดรับพระเอกนางเอกหมอลำนะฮะเข้าสังกัด เพราะซุ่มเสี่ยงเรื่องสัญญาซ้อนและมีความคาดหวังเรื่องจำนวนงาน จำนวนมาลัยและเรื่องงานยก เพราะฝนตกบ่อยเจ้าภาพเลยยกเลิกงานมุเจ้าขาเนาะหลายคนก็สิว่าอีหยังล่ะแปลว่าหยังมุเจ้าขาเนาะเออก็ความหมายสั้นๆนะฮะเออเพิ่นก็ตัดปัญหานะฮะบ่อยากรับพระเอกนางเอกที่เคยอยู่นำวงหมอลำมาก่อนแล้วอีหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นสิมีเข้ามาแล้วกะส่วนมากเพิ่นก็สิ มีความคาดหวังในมีงานจากงานมุเจ้าขาเออสิได้มาไล่บ่สิมีเงินทิปบ่ผู้เจ้าขาเออเรื่องงานโยกอีกนะฮะเออหลายอันหลายอย่างเนาะนะฮะเพิ่นก็ระมัดระแวดระวังไว้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นกะตามแต่นะฮะแล้วแต่มุมมองและการตัดสินใจของเจ้าของค่ายเพลงหมู่เจ้าขาแต่ว่าสมหญิงว่าสิไปสมัครอยู่เด้เพิ่นสิเอาบ่นอ <laughs>